ว่าพวกมึงกี่งานวันนี้ฮะ
หัวหน้า
ฮะ
เวลาจะหักอะไรหัวหน้าปรึกษาลูกน้องก่อนนะ
ครับ
มาก่อนใส่สี่เส้นห้าเส้นที่ผ่านนี่เหลือสแตนเลสแล้ว
<laughs> เข้าเรื่องดีกว่าจะได้ไม่ช้า
ฮะ ลิเกเยอะ
รับบทเปลี่ยนกับพี่เอกรักษ์เนาะข้าพเจ้าเองให้นามว่าแก้วฟ้า
ครับผม
นี่แบบเวลาเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้า ตั้งแต่เสียจันทราพระมเหสีไป สี่ห้องหัวใจข้าพเจ้าแก้วฟ้าไม่เคยเปิดให้หญิงอื่นใดเป็นขาด
แต่ขอเดชะฝ่าบาท สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ขอให้ผ่านไปเถอะพระเจ้าก็อย่าคิดหวนคืนกลับมาเลย ทำให้พระองค์นั้นพระทัยไม่สบายนะพระเจ้าข้า
แต่มัน มันมันยากเสียเหลือเกินนักที่ข้าพเจ้าจะลืมได้
แวบดูแค่เดียวพอเธอมาเสียพอเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกแล้วกันว่าเธอน่ารักแค่ไหนจริตมากไหมหัวมัน
เสียงใครมาร้องเพลงหน่อย ฮะ
ไม่รู้พระเจ้าค่ะ
บอกทำเป็นอ้อมค้อม
มันอยู่ทางไหนวะ
เฉยเลย
ทางซ้ายไม่มี
เธอมาขอเบอร์โทรเข้าทาง
โอ้โห
ทางขวา
อยากบอกจังเลยถึงไปให้รีบโทรหา
นี่
ฮิ
น่าเกลียด
ฮิฮิโอ้โอ้โอ้
อายเขาไม่ได้นี่ในตำหนักชั้นใน
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจ
บอกให้หยุด
อีหายโยกเตียงสะเทือนเลย
บอก
บอกอะไรบอกอะไร
ท่านกำลังเข้าสู่บริการ
โอ้โห ตายแล้วตายแล้ว
รับฝากหัวใจ
หยุดนะ จะหยุดหรือไม่หยุด
ลงรถทะเบียนฝากไว้ก็เอากับผัว
ทำไม่หยุดแล้วก็
เฮ้ย เอาอีนี่ดื้อมือย้อนสอน เอาถ้าให้ตายไป
ต่อยทำไม
ไปข้างล่างเลยไป
จะพาแม่ผลักไปล้มเลยแล้วเนี่ยมาพาดแดกเลยแล้วเนี่ยหัวหน้า
ร้องบอกให้พอ นี่ใครขอเพลง
อือหือ
แม่สาว หน้าเด้งเสียงดี เสียงเริ่มมาหน่อยแล้วมีรางวัลติด
ถ้าแบงค์พันเป็นตับมันจะออกกว่านี้
ร้องบอกให้พอ นี่ใครขอเพลง ก็แม่สาวหน้าเด้งเสียงดี รำคาญเสียงเพลงไม่เกรงใจพี่
ใช่
ดับริกนาดารี รำร้อง นี่มายืนตามของ โกงราคา เป็นพวกแม่ค้า ริมครอง กลับไปซะข้าไม่ชอบ
นี่ไม่ใช่นางสนมในวังนะพระเจ้าข้าฝ่าบาท
ทำไมยืนกลางวางกล้ามใช้คำเหยียดหยาม ย้อยยัน
แล้วจะทำไม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หยุดนะแหม
พระองค์ พระองค์พระองค์อย่าโมโหมันมากพระองค์จะล่วงก่อน
หยุด
อี อีอี
หยุด
อี อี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  อีอีอี
โอ้ย มีเท่านี้เองมึงอะ
โอ้ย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 
เอ๊ะ
มึงเป็น
เป็นอะไรเนี่ย
มึงเป็นอะไรเผือก
ถูกใจผ้ามันจะหลุดพี่เจ้าค่ะ
ใช้คำเหยียดหยามเย้ยหยันพูดเรื่องอีหนู ดูพี่ชำนาญพี่คล่องเชี่ยวชาญรู้ช่อง คงคอยชูคอต่อราคาโถ พ่อลูกค้าผิวคำทั้งเจรจา
โอ้โห
เป็นขาประจำทุกคืนค่ำเที่ยวคง
ไม่เคย
คงคอยซื้อขายมาหลายของเก่งเรื่องตกลงต่อรอง
โอ้โห ตายแล้ว
เฮ้ยวันนี้วันนี้มึงร้องอย่างเขาหมอลำเลยมีดนตรีช่วยอ่ะ
ไม่อยากเปรียบเลยเพราะว่าไม่เคยไป นี่จะขอ บอกให้
กี่หน
จังหน
นั่นไง
ตายแล้ว
ว่าแล้ว
เคิร์ฟไปไหนเดียว
จะไปหลงกลมันหลงผิดแล้วแก้ตัวใหม่ตั้งสติ
ก็บอกแล้วว่าจำได้นะวันนั้นนะหัวหน้านะไปยืนแถวคลองหลอดไปต่อราคาเขา
แล้วรู้ได้ไง
ก็ก็ต่อหม่อมฉันไงหม่อมฉันเป็นคน
เอามึง เอาใช่มึงเหรอ
เออกูนั่นแหละกูจำได้ปะล่ะ
อีห่าไม่แต่งหน้าเลยคนละคนเลยนะ
กูเลิกแล้ว
น้องใหม่น้องใหม่แก้ตัวแก้ตัว
ไม่อยากเปรียบเปลยเพราะว่าไม่เคยไป นี่จะขอ บอกให้สักคน
ใช่
พี่มีชอบนวลนางข้างถนน พี่จึงไม่สนไปส่อง เชิญไป อยู่บาร์ขายเบียร์ อันนนที่ชายนะเขาเชียร์แย่งชิง สาวโคโยตี้อนงอติอนสติอสาวโคโยติอนงจีนสตินี่จะมา เย่อหญิงพยอง นางสับปดล ทำก้น กระดก พระ จะตัดตัดหัวหมก โลดดอง
เอาแล้วมึง
โวยแล้วมึงท้องก่อนฝ่าบาท
โอ้ย ตัวฉัน หลับ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ พระอาญาเป็นสำคัญ ที่กระหม่อมฉันมาห้ามเอาไว้
เกิดตกเลย
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ เป็นน้องสาวของกระหม่อมเองพุทธเจ้าค่ะ
อะไรนะ สิ่งที่เธอสายันได้กล่าวออกมา สตรีผู้นี้ เป็นน้องสาวของเจ้าอย่างนั้นหรือ
พระยาค่ะฝ่าบาท แต่
บอกไว้ก่อนเลยว่า เจ้าก็รู้อยู่แล้วณสถานที่แห่งนี้คือเขตห่วงห้าม ห้ามใครเข้ามาก่อนได้รับอนุญาตเป็นอันขาดโดยเฉพาะแล้ว บดีรสตรีขับเกลียด
หม่อมฉันรู้ดีพระองค์ท่านไม่ชอบ แต่น้องสาวกระหม่อม ก็เพียงแค่จะมาปรนนิบัติ เพื่อให้พระองค์ท่านนั้นคลายเศร้า ควรไม่ควรแล้วแต่จะทรงโปรด ถ้าไม่เห็นแก่ น้องสาวของกระหม่อม ก็เห็นแต่ความดี ที่กระหม่อมฉันเคยสร้าง และสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับฝ่าพระบาทเถิดพุทธเจ้าค่ะ
เหตุผล ฟัง แล้วมันเพียงพอ โดยเฉพาะเรื่องสตรีข้าไม่สนหรอก ถ้าไม่ใช่พระเอกทองหยอดมาออกมาห้ามแล้วก็ข้าไม่ยั้งจริงๆด้วย
โชคดีนะมาช่วยหนูไว้ทันอะ
อยู่เลยอยู่เฉย
นี่เป็นพระเอกทองหยอด เขามาห้ามเขาไว้
ถ้าเป็นหนึ่งนพพลล่ะ
ตายตั้งนานแล้ว ถ้างานอื่นเราหาเข้ามาเนี่ยเราไม่ไว้ชีวิตแต่งานนี้เข้ามาช่วยก็ต้องให้ไปก่อน
งานตบไหล่ thank you
โอ้
เพราะ ฉะนั้นแล้วก็
thank you หอยน้ำ
เหตุผลของท่านทำให้ข้าพเจ้าแก้วฟ้า พอพระทัยว่ะ
ขอพระทัยพระบาทพระเจ้าค่ะ เป็นบุญล้นเกล้าและกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ คนเราทำคุณงามความดี
กลับบ้านเลยนะ
ก็จะต้อง ได้บำเหน็จรางวัลชิ้นงาม
ถูกต้องพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
เพราะฉะนั้นแล้วก็ ในฐานะ ที่สายันนั้นเป็นพี่
พระยาค่ะ
ก็จะต้องได้คุณงามความดีไปด้วย ข้าแก้วฟ้าไม่ใจดำหรอกในเมื่อน้องสาวท่านมีจุดประสงค์ที่ดี เพราะฉะนั้นข้าจะขอมอบรางวัลชิ้นงามให้กับเจ้า
ได้รางวัลด้วยอะเห็นไหมพี่ฉันทำดีนะเนี่ย
จงรับเอาไว้เถิด
ฝ่าบาท ให้
เออเจ้าสายัน
ให้ดาวกระหม่อมฉันไปทำอะไร
พระแสงเล่มนี้ สวยไหมวะ
สวยงามพระยาค่ะฝ่าพระบาท
เออเอ็งชอบไหม
ผมฉันชอบสวยมากพระยาค่ะ
ถ้าเอ็งชอบฟังข้าพเจ้าให้ดี ไม่ต้องนำดาบเล่มนี้ ไปขึ้นหิ้งหรือไม่ต้องนำไปกราบไหว้ แต่จงใช้ดาบเล่มนี้ ตัดหัวน้องสาวของมึงแล้วขึ้นเฝ้ากู
ทรงเสด็จ
พี่สายา เท้ารด ลงโทษประหารความผิดถึงขั้น คู่ของ
พี่เตือนเจ้าแล้วใช่ไหม
ตายเพราะมือพี่ น้องนี้ผิดพลาดมรณาราช จริงเนี่ย
มาถึงวาระ อวสานที่น้องเจ้านั้น ต้องดับ พระองค์ท่าน สั่งกำชับ ทำไม ยอมรับเราจะเสีย
ฉันเป็นน้องของพี่นะ พี่จะฆ่าฉันเหรอ พี่สายอ่ะ
รีบไปเถิดน้อง ไม่ต้องห่วง พี่อยู่ เมืองหลวงอยู่หลัง พี่ขอ ตายโดย ลำพัง เมื่อยาม น้องห่าง ละเอีย จำไว้เถิดนา เจ้าอย่ายังหยุด รีบไป ให้สุด เอเสียง
พี่ไม่ฆ่าฉันใช่ไหม
ไป ไป ไป
ไปก่อนนะพี่
ณช่วงนี้พบกับนางเอกสาวน้องหมูแฮมลุงพิลม พร้อมด้วยน้องมัด พัชรี
เจ้าบิน โอลา หรือไร หงฟ้า จึงมาเรียบดิน เจ้าอยู่พรหมิน ไหนเลยมาสิ้นแค่เพียงผมแดนปิดกัน อะไร จึงไม่ไฟ เมืองแมน เห็นแควนเห็นแด นกันดานว่าเป็นบ้านงาม ปราสาทเจสี ล้วนแต่ดีมีหล่อใจ
สองนางเอกสาววัยรุ่น
ด้วยเหตุไฉนหรือ
รับบทบาทเป็น
จึงไม่
ทิวาราตรี
ความงาม ดินแดน แห่งเรา มีแต่ ระกำขาดไฟ ไรน้ำต้องตามด้วยแสง
พบกับสองดาวตลกน้องหมวยชวนชื่นน้องกาหลกวัฒนา
เรือเรื อ หงฟ้า ไม่ ลา บอกเรา คงด้วยกันสัมพันธ์เกลียดเจ้า มาถึงนี่เพราะดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุมผู้ ที่นุ่งชายเจ้า แข็งแรงและเช้า เจ้าก็คงจากไกล หินอ่อนราหรือไหลห้องฟ้า จึงมา เผือกมันตาแทงก็เสาะแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลา ไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้หง ทอง กราบสวัสดีชาววัดสามกอทุกท่านเลยนะคะ สุข สุข ขอบพระคุณค่ะ
ประเดิมชุดใหม่กันเลยนะคะ
หงฟ้า ไม่ ลา บอกเรา คงด้วยกันสัมพันธ์เกลียดเจ้า มาถึงนี่เพราะดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุมพอได้นุ่งกายเจ้า แข็งแรงและเช้า เจ้าก็คงจากไกล
ลำ ลำถนัดหรือเปล่า
อ่อนลาหรือไรหงฟ้า เจ้าจงมีแรง เผือกมันตากแห้งก็สอดแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลา ไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้หง ทอง
เพราะมาก
เจ้าพี่ น่าเกลียด อะไรกันเนี่ย
ยิ้มหวานมาเชียว
นี่ หงฟ้าร้องไปแล้วนกกระทาทอดสองตัวยังไม่ได้ร้องเลย
เฮ้ย
ทั้งหน้าตาดี
ไม่ได้ผอม ฮะ
ทั้งสวย
เดี๋ยวนะ
เสียงก็เพราะ
โอ้นี่มองมาทางนี้เลยไม่มีใครแล้วเนี่ยเออคุณคุยกับอีฉันเหรอคะ
ถูกต้องแล้วครับ เมื่อกี้ผมเห็นแล้วเสียงที่คุณร้องหงฟ้าออกมานั้นมันช่างไพเราะสนอหูของผมมากๆเลย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ ถ้าไม่เป็นการรังเกียจ ร้องให้ผมฟังอีกสักรอบจะได้ไหมครับ
เออจะดีนะ
ร้องสักนิดหนึ่งนะครับ
เออก็ได้ค่ะ
อืม
ฮะ
อืม จะดีแล้ว
เดี๋ยว เหรออ๋อ
มึงร้องได้ไหมหมวย
หงฟ้า
เพราะมาก
ลงเหล่า หวังไว้ซึ่งยึกไว้ลงหลงปัดยาวเยี่ย
หายหงฟ้าเฮียนี่มีเพลงจีน
เอ้า
มึงร้องเลยเมื่อกี้มึงอย่าบอกนะมึงไม่ได้ร้อง
ไม่ได้ร้อง
แล้วเมื่อกี้ใคร
กูร้องได้เนื้อนี้
เมื่อกี้ใครร้องเห็นทำปากปิ๊บแป๊บปิ๊บแป๊บปิ๊บแป๊บหรือว่าลิ้น
นี่นี่อีนี่อีนี่
จริงหรือเปล่า
จริง
ลงไป
โอ๊ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ ที่ผมเห็นคุณร้องเพลงหงฟ้ามันช่างไพเราะมากเลยครับ ผมอยากจะฟังอีกสักรอบจะได้ไหมครับ
ดัง
สักนิดเดียวพอนะครับนิดเดียว
แบ๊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 บีโอจะบูจะบูจะเบียบกินพี่
ร้องเฮียไม่รู้เรื่องเลย
แบ๊บแบ๊
อันนี้มึงเป็นใบ้เหรอเนี่ย
อันนี้เป็นไว้
แบ๊แบ๊
ถอยไป
แบ๊โบยโบย
ไปละเอ้ย โอ้โหพูดไม่รู้เรื่องแล้วขยันพูดซะด้วย
ขอโทษนะคะพ่อคุณ ฉันสองคนกับพี่สาว เป็นคนที่ร้องเพลงตะกี้เอง
จริงหรือเปล่าครับไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงทั้งสองคนมีชื่อว่าอะไรเหรอครับ
มีอะไรหรือเปล่า ฉันชื่อว่าลุงทิวา
รุ่งทิวา
ฉันเองให้นามว่าราตรี
ราตรีชื่อไพเราะรูปร่างหน้าตาก็งดงาม ฉันพูดตรงๆเลย ฉันคนนี้สิงห์ดำ เห็นเธอแล้ว ฉันรู้สึกกระเฮี้ยน กระหือรือ อยากจะได้เธอทั้งสองคน มาเป็นเมียฉัน
คุณแรก ปัดซบที่สุด พูดอะไร มีสติหรือเปล่า ฉันเป็นใครและเธอเป็นใคร เพิ่งจะรู้จักกัน ไม่ถึงชั่วโมงเลยซ้ำจะมาบอกความรัก ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองซะบ้าง
เธอสวยจริงจริงกิ่งกองแก้วแวบเดียวเห็นแล้วถูกใจ
น่าเกลียด
มันเอาเพลงอะไรมาร้อง
ขอถามสักคำได้ไหมว่าเธอเห็นใจพี่บ้างไหมเธอเห็นเธอน่ารักลองทักทายน้องสาวถูกใจอยากเจอแค่เพียงเห็นหน้าก็พาพี่เหม่อเพราะว่าหน้าเธอยังไงก็ยังงามยังยังงามโว้โว้ยังงามยังยังงามโว้โว้โว้ยังงามยังงามโว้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 โอ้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 
ระวัง
น่าเกลียด ทุเรศ
อยากบอกกับเธอเออรักแทบรู้ไหมพี่แอบรักเธอ และเจอรำไหมใจลำเบอพี่เลยทักรักเธอ
วิ่งไม่ทัน
เป็นใครที่ชนคนที่ใช่มารักกันไหมหน้ามนความสวยเซ็กซี่พี่เริ่มต้นรามงามล้นสวยจนยังไงยังงามเฮ้เฮ้งามโว้โว้ยังเฮ้เฮ้
น่าเกลียด
มันไปเอาเพลงอะไรมาร้อง
โอ้ยังงามยังยังงามโว้โว้โว้ทางงามแบบนี้ปั๊มเลยรู้เลยพี่
ไอ้ช่วยด้วยแล้ว
เอาสิเอาเอาเอา หน้ามืดจะหน้ามืด มาดูไอ้เอาอัศวินจะได้นางเอกหมูแฮมหรือเปล่า เอาเลยน้องหมวยน้องหมวย
จะดีเหรอ โอ้โห ลิ้นดีด้วย ชอบเลย
ช่วยด้วยเว้ยช่วยด้วยเว้ยช่วยด้วยเว้ยเร็วมันมาแล้ว พี่หมวยหนีแล้ว เร็ว
ช่วยด้วย
พี่หมวยคุณดึงตรงนี้ไปก่อนพี่หมวยมึงอย่าไป
อย่างมึงต้องเจอกู
ช่วยด้วย
อย่างมึงต้องเจอกูเอ้ย
ช่วยด้วย
ไอ้เวน
ว้าว สองตัวนี้เนี่ย ลุมข่มขืนกูซะได้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย
ไล่ตอดไปตอดไป
ใครก็ได้ช่วยช่วยราตรีด้วย
เอาไปเอาไปบ้านเรา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยพวกฉันทีช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอาเพื่อนมัน
ไปเคลียร์ได้ไป
มึงเอาเพื่อน มาลุมกูกันเหรอ
ปล่อยปล่อยผัวเมียทะเลาะกันปล่อย
ไอชิบหายนี่มาด้วยกันยืนกันลืมลืมลืม
อันไหน
ไม่เห็นหรือไงกระเทยจะเอาชีวิตกูเนี่ย
ไหนบอกแพรทองไหว้ครูอยุธยาไง
ทำไมล่ะ
งานนี้ไปชลบุรีแล้วประเพณีวิ่งควายเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มึงเข้าไปเคลียร์ดิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดังใหญ่แล้วออกทีวี
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
ออกทีวีกู
ออกทีวีบ้าไปเคลียร์กับมันนู่น
เอ้ย แม่แม่หนูออกทีวีนะแม่
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยโขนตะโกนก็งิ้วยักคิ้วก็ลิเก โหนี่มึง
ช่วยด้วย เขาต้องข่มขืนพวกหนูแน่ๆเลยอะ
ใจเย็นเดี๋ยวพี่ช่วยเองไอ้น้อง
มีปัญหาอะไร
รักตัวตัวตายกลับไปซะ มึงไล่ปั้มเข้ามา
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะหนูต้องโดนปั้มกันอีกแน่ๆเลย
มึงรีบกลับไปสิกว่า
คนอย่างกู
กู
ช่วยด้วย
เฮีย ไปมึงมึงสู้เองเลยไป
ขยันจริงอีจานเงา
มึงเก่ง
กูเก่ง
มึงแน่
กูแน่
มึงเจ๋ง
กูเจ๋ง
ฮ่าฮ่ามึงเจอกับเพื่อนกู
อ้าวชิบหาย
อ้าว
กูหาเรื่องให้มึงแล้ว
มึงนี่ไม่น่าเสียเวลาเลยมึงเนี่ย
เลยสั่ง
แน่จริงก็เข้ามา
วันนี้จะชานี่กับอมรชัย
เฮ้ย
มันขวามวยไทยไฟคู่ฟัด ฝั่งไหนจะ
จัดการ
เรามาสองคนนะ
หงาย ฝั่งไหนจะงัดศึกชิงเข็มขัดสองค่ายถึงข้าวปล่อยของพี่ไม่ต้องร้องขอเดี๋ยวหน้าหล่อๆเปื้อนเลือดนี่เอกพงษ์พี่ชายมาให้ออฟเชือดแอนตาซินจะจ่ายหนึ่งเลือดเท่าไหร่โดนน็อกรับรองเดี๋ยวพี่จะต้องร้าวเพราะผมเปรียบบัวขาวเหนือใคร
อย่าไปยอมมันนะ
โอ้โหมายิ่งกว่าบัวขาวอีก
เป็นไงล่ะ
อย่าไปยอมมันนะพี่
ไม่ว่ามึงหรอกจะบอกไอ้หนู ปั๊มมาก็เสร็จกูแล้วไอ้น้อง
นั่นน่ะสิเหมือนปั้มมาให้เลย
มันปั้มมาให้เรา
มันปั๊มมาให้เรา พี่จึงมาคิด ขัดข้อง จึงเข้า ต่อรองดาวร้าย
นี่เปรียบมวยสไตล์ไฟเตอร์วันนี้มึงเจอของจริง
ลองดูสิวะ
นี่โทไอออฟมวยวัดนี่แม่เพิ่งหัดสวิง อย่ามาเกงกิ่งก้าวไก่ ไอ้บัวขาวทำเราแทบพังเดี๋ยวมึงเจอหมัดสั่ง เขา
ลองดู
สู้เขาเนาะ
อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้
เฮ้ยเฮ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โห รับไม่ได้ตาย
เอ้ย
มา
เฮ้ย ไอ้สัตว์ เดี๋ยวก่อนไอ้หน้าเหี้ย กูมาด้วยกัน ไอ้ชิบหายกูก็บ้าจี้ตามมึงเนี่ย
มา
ไปจัดการมันพี่
จากกัน
ให้พี่เหรอ
เข้ามา
ไอ้ที่ให้มาสู้กันเองซะแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ออฟมึงไปเล่นที่บ้านมึงไป ไอ้เหี้ยลิเกเหี้ยแล้วกระโดดสู้ไง
อ่ะแล้วเอาดาบไปอีกเล่มด้วย
ทำไมอ่ะ เออ
ชิบหาย
ถ้ามึง ถ้าชอบสู้นักก็ไป
พี่ ไม่ได้ว่าหรอก
ทำไม
แต่ผมปั้มทีไรทีไรผมก็ไม่เคยได้
เออ
เออ
ผมขอความรักดีๆก็แล้ว
เออ
แต่แล้วพี่ ฉันชอบเธอฉันรักเธอ
เป็นไง
ฉันขอเป็นแฟนเธอได้ไหม
เออ
อู้ตัวอ่อนตัวสั่นกันลิกะลีลิกะลี
อ่ะ แล้วมึงเป็นไง
ถามจริงๆเถอะผมหล่อน้อยกว่าพี่ตรงไหนฝากไว้ให้คิด
โอ้น่า
เล่นดีจังเลยอย่าผัวหนู
แหมผัวหนูเอาละทีเนี้ย
ลิ้นผมก็ดีกว่าพี่
เอ้ยยังมาอีก
ลิ้นผมก็ยังดีกว่าพี่
ทำไม
โอ้ยออฟไอ้ออฟ
โชว์ลิ้นคณะพวกมันอย่าไปเล่นนะ
ไอ้ออฟ
ทำไม
ลิเกเฮียลิเกสายเลียคูณสอง
อย่างมึงว่าลิ้นดีเหรอ
ทำไม
เดี๋ยวมึงดูลิ้นพี่นิดนี่
เอา
มึงดูลิ้นเอกพงษ์จากนครปฐมโชว์
โทรไปเลยพี่
โชว์เลย
อย่าให้พี่โชว์เลยช่วงนี้ลิ้นพี่สามแฉกแล้ว
ฝากไว้ก่อนไปแล้ว
เขามีสองแฉก
ไป
เฮ้ย
มันต้องตีนนะ
เฮ้ย ตอนนี้ละ ไอ้นั่นไปแล้ว
มากันครบคู่เลย
พวกเราละ พวกเราต้องเคลียร์กันแล้วล่ะ
สี่คนกูเอาหมดเลยได้ไหม
อ่ะ
โหใจเย็นพี่
ออน้อยออก
อะไรนะ
ออน้อยออกใคร
โอ้ยโบราณ
ใครออกก่อนได้จีบก่อนอ่ะออน้อยออกกูจีบก่อน
เฮ้ยยัง
แหมทำไมมึงเล่นลิเกไวจังวะ
ไอชิบหาย เอาเอาเอาให้มึงก่อนเลยให้
เลือกกันก่อนเลย
ให้มันก่อนให้มันก่อนเลย
เอ๊ะจะเลือกใครดีนะยืนเหมือนหมอนวดเลย
อะไรกู โอ้ยกูต้องคู่กับน้องเยลเท่านั้น
อะไรนะ
กูต้องคู่กับน้องเยลเท่านั้น
โอ้โหมึงกับคู่กับถุงเท้าเขาเถอะ มาเนี่ย
จ้าจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีมาก
ลิเกเยอะลิเกเราต้องเล่นได้รวดเร็ว
จ้า
แต่ช่วย ชื่ออะไรจ๊ะ
ว่าไงจ้า หนูล่ะคะ
เออ
ชื่อว่านอสอจิ๋มกระดกนามสกุลบรรจงขมิบค่ะ
โอ้โห คล้องกับพี่เลย
คะพี่ชื่ออะไรคะ
คล้อง ไข่กระเดิดจ้องไอ้จิ๋มขมิบ
ว้าย สงสัยว่าเราจะเป็นเนื้อเค็มกัน
เนื้อคู่
อ๋อ
เอางี้ดิพี่จะร้องเพลงให้เธอฟังสักหนึ่งผลงานเพลง
ค่ะ
ของมนแคนแก่นคูณ
ได้ค่ะ
หลวงพ่อรวยวันหลวงพ่อรวยกำลังดังนะขอเสียงปรบมือสักครั้งเลยครับ
อ
เพลงนี้ผมร้องมาเป็นแฟนหลงไหลกันมากมายเลย
ื ม ชอบเลย
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกโก เหลือเกินกระท่อมของพี่สาวจึงเมอ อ้าวใคร
ไหนอะหลวงพ่อรวยมึงอะ
อ้าวไอ้เหี้ยใครเอา
แล้วไปกระท่อมสาวเมินคืออะไร
ใครอุ้มหลวงพ่อรวยกูเข้าไปกระท่อมซะแล้ว
ไม่เอาอะพี่
อยากฟังพี่เอางี้ไงพี่อยากแต่งงานกับเธอถูกชะตาพี่อยากขอเธอแต่งงาน
ค่ะ ทำไมคะ
พ่อแม่เธอยังอยู่ไหม
อ๋อไม่อยู่แล้วค่ะ
เหรอพ่อแม่ไปไหนอะ
ตายหมดแล้วค่ะ
ตายมาแล้วแล้วพี่จะไปขอกับใครได้อะ
ค่ะ เออก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> หนูกับใครก็ได้ค่ะ เออพี่ช่วยร้องเพลงจีบหนูให้หน่อยได้ไหมคะ
เพลงอะไร
คือว่าพ่อแม่หนูตายหมดแล้วหนูคิดถึงพ่อกับแม่ค่ะ
แสงจันทร์นวลพอง
ไม่เอาค่ะ
พ่อแง่แม่งอน
ไม่ได้เนื้อ
สโหนสะเดา
ไม่เพาะเลย
เพลงอะไรจ๊ะ
ค่าน้ำนมค่ะ
ถุย มีที่ไหนคนเราจีบกันร้องเพลงข้าน้ำนม
ก็หนูคิดถึงพ่อแม่
อ๋อคิดถึงแม่มาได้เดี๋ยวพี่ร้องให้ฟังค่าน้ำนมนะจ๊ะ
ค่ะ จ้ะ
ขอบคุณนะครับ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลัง เมื่อยังนอนเปร
พี่ร้องขึ้นมาเนี่ยดูคิดถึงแม่
แม
แม่จ๋า
่ เรา
แม่
แม่มึงดิ
ด้วยคนที่
โอ้โหแหกปากแวกแวกแวกคนดูจะฟังผมรู้เรื่องไหมครับ
ทำไมอ่ะ ก็ดูคิดถึงแม่ค่ะ
เอางี้ก็ถึงแม่ร้องเบาๆ
ร้องเบาๆ
ร้องดังเดี๋ยวคนดูเขาแยกประสาทไม่ออก
ขอโทษค่ะ
แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโอ้โตเล็กจนโอ้ย โอ้ยนี่ละดูไปห้องน้ำก่อนนะ
เฮ้ยไปไหน
โอ้โหแม่งร้องเหมือนแผ่นที่กูดูเลย
แผ่นอะไร
มึงบะเอางี้ไมค์ไปวางเลยมึงไม่ต้องร้องอ่ะไม่ต้องร้อง มึงคิดถึงแม่เอาแค่ท่าทางพอ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงเออ แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป แม่ เราเฝ้าโอละเฮ กล่อมลูกน้อยนอนไปเอาให้ไม่ผ่านเอาเอาไปเอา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  เฮีย ลองต่อไม่ได้แล้วมึงลูดขึ้นลูดลงซะแผ่นถลอกหมดแล้ว หายดึงไม่ล้อมไม่ลูดเปล่าแม่งยังจะดึงกางเก